มะเร็งเป็นโรคร้ายดื้อต่อเคมีบำบัด สวัสดีครับ ผม ดร.กำพล ศรีวัฒนกุล ประธานกรรมการบริษัท เอ วี เอส Innovation จำกัด ซึ่งบริษัท เอ วี เอส มีเจตนารมณ์ ที่จะพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพเนี่ยครับ เป็นที่ยอมรับในวงการทั่วโลกนะครับ พัฒนาวิจัย เรื่องการรักษามะเร็งนะครับ ผมเอง หลังจากที่จบแพทย์ แล้วก็จบปริญญาเอกทางเภสัชวิทยาแล้วเนี่ย อันที่หนึ่งที่ผมสนใจมากๆเลยก็คือ การที่เราจะสามารถรักษามะเร็งให้ได้ผล ก็เลยได้มีโอกาสในการพัฒนาวิจัยตั้งแต่เคมีบำบัดรังสีรักษา แล้วก็วิธีการใหม่ๆที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัด ตอนนี้นะครับ ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าการที่เราติดอยู่ในกรอบความคิดเดิม ว่าถ้าเป็นมะเร็งก็ต้องผ่าตัดใช้เคมีบำบัดหรือรังสีรักษา เป็นสำคัญ อันนี้มันไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ และข้อเท็จจริงก็คือมะเร็งส่วนใหญ่จะดื้อต่อเคมีบำบัด หรือถ้าได้ผลก็จะใช้เวลาอีกไม่นานก็กลับมาดื้อใหม่ ถ้าตัวนี้มีคุณสมบัติในการสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ มันจะมาประโยชน์มาใช้ได้อย่างไร อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่ามะเร็งเป็นโรคร้าย ซึ่งฆ่าชีวิตมนุษย์ ถามตัวเองแหละครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากแบบผมเนี่ย เวลาเราถูกเชิญไปงานศพส่วนใหญ่ ถ้าถามว่าคนแก่ๆเป็นอะไร เป็นมะเร็งตายเกือบทั้งสิ้น ตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามะเร็งจะเป็นตัวหนึ่งที่จะฆ่าชีวิตของมนุษย์ เพื่อไม่ให้มีโอกาสที่อายุยืนนาน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้อายุยืนนาน เราก็จะต้องสามารถหาวิธีการในการป้องกันมะเร็งได้ หรือช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์มะเร็งที่มันลุกลามแล้วเนี่ยแพร่กระจายอย่างรุนแรง เพราะนี้มีประโยชน์ต่างๆที่เราจะมาให้ข้อมูลเรียนรู้กัน